สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง ขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็ มารดน้ำครับผม ตอนนี้ข้างล่างก็กำลังเปิดน้ำอยู่ครับ วันนี้ก็มา พามาเนี่ยครับแต่งแต่งลูก แต่งลูกรอบแรกครับผม ก็แต่งพวกลูกงอนี่นะครับลูกเป็ดลูกที่มันขึ้นลูกไม่สวย แล้วก็ลูก ลูกเล็ก ที่มันไม่ทัน ถ้ามันไม่ทันเดี๋ยวมันยังไงมันก็ร่วงครับผม ก็เลยมาช่วย ช่วยแต่ง ตอนนี้ก็แต่งได้หลายต้นแล้วครับผม ข้างล่างนี้ก็แต่งเสร็จแล้ว แต่งก็ลูกประมาณนี้เลยครับผม ที่จะต้องแต่ง ต้องเอาออก นี่ครับ ลูกมันไม่สวยผมพอขึ้นมามันก็ขึ้นฝั่งเดียวครับ มันไม่เหมือนลูกพวกนี้ลูกพวกนี้ก็คือมันกลม แบบนี้ก็เอาไว้ได้ครับเอาไว้ก่อน แบบนี้ก็ เอาไว้ก่อนได้ครับผม แต่แบบนี้คือ เห็นไหมครับ มันไม่สวยแล้วก็มันก็กำลังจะร่วงจับนิดเดียวก็ร่วงนะครับผมเพราะมัน มันไม่ทันรุ่น รุ่นใหญ่แล้ว มันลูกนี้ก็ ทิ้งได้เลยครับผม นี่ครับ แต่งรอบแรกนี้ก็จะเหลือไว้ ประมาณ สามสี่ เท่า ของลูกที่จะเก็บไว้จริงๆครับ กิ่งหนึ่งเต็มที่ผมก็จะไว้สักสามสี่ลูกครับผม แต่แต่งรอบแรกนี้ก็จะเหลือไว้สักสิบกว่าลูก ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ประมาณสิบห้าลูก ก็จะเหลือไว้ก่อนสิบห้าลูก โดยประมาณครับผม ไอ้เล็กพวกนี้ก็ เด็ดทิ้งได้เลยครับ นี่ ตรงนี้ก็เอาไว้ได้ก่อน เดี๋ยวค่อยแต่ง ก็ส่วนมากก็เน้นลูกงอแล้วก็ลูกเล็ก เพื่อนคนไหน ที่อยู่ในรุ่นเดียวกันนี้ก็ เริ่มแต่งบ้างก็ได้ครับผม นี่มันลูกนี้ เห็นบินไหมครับมันก็กำลังจะระเบิดแล้วกำลังจะแตกแล้ว แต่มันยังไงก็ร่วงครับผม ก็เน้นลูกงอไว้ก่อนครับ ลูกไหนที่คิดว่ามันจะปั้นทรงได้ก็เก็บไว้ก่อน อันไหนที่คิดว่าปั้นไม่ได้ก็ ทิ้งเลยครับ ใช้กรรไกรหรือใช้มีดอะไรก็ได้ครับผมแต่ผม จะใช้มือนี่ครับเพราะมัน ของผมมันมือเอื้อมถึงครับแล้วก็ป้องกันการร่วง เดี๋ยวเผื่อมันจะร่วงลงไปกระทบ ลูกข้างล่าง แล้วเดี๋ยวทำให้หนามมันแตก ได้ครับผมผมก็เลยใช้มือ แล้วก็โยนออกไปนอกทรงพุ่มแบบนี้ ก็ตอนนี้ก็ ลูกก็ อยู่ประมาณนี้ครับผม ถ้าเทียบกับสิ่งของก็น่าจะ ฝาน้ำอัดลมประมาณนั้นเลยครับ เล็กกว่านิดหน่อย ลูกนี้ ก็เก็บไว้ก่อนได้ครับเพราะมันน่าจะปั้นปั้นทรงได้ครับ เหมือนลูกนี้ก็ ออกก็ได้ครับเพราะมันเยอะอยู่ เหมือนอย่างนี้ครับออกได้เลยครับผมเพราะมันไม่ทันอยู่แล้วครับ ลูกเล็ก ลูกเล็กลูกงอ ออกได้เลย นี่ครับ ก็เหลือไว้ประมาณนี้ก่อนครับผม แล้วค่อยมาแต่ง แต่งอีกทีนึง ก็แต่งขาดก็น่าจะอายุผลประมาณสักสี่สิบ สี่สิบห้าวัน ประมาณนั้นครับผม ตอนนี้ก็เลือกแต่งลูกงอไปก่อนครับ ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มาแต่งลูกงอแต่งรอบแรกครับผม อันนี้ออก ก็ไว้เจอ กันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะพาไปทำอะไร หรืออัปเดตทุเรียนระยะไหน เดี๋ยวก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยผม สวัสดีครับ